รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มองรอบทิศกระชับมิตรชุมชนวันนี้นะครับนิกกี้มาอยู่บนดอยลางในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับภูมิประเทศที่นี่เป็นภูเขาสูงจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ของคนดอยลางที่พร้อมสร้างชื่อเสียงให้กาแฟดอยลางเป็นที่รู้จักของคอกาแฟทั่วประเทศครับ
วิถีชีวิตของคนดอยลางเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย โดยชาวบ้านยังคงรักษาอาชีพดั้งเดิมในการทำใบเมี่ยง สลับกับการทำเกษตรกรรม ปลูกพืชผลบนภูเขาสูง รวมทั้งมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟควบคู่ไปกับการทำสวนผลไม้ที่มีอยู่เดิม โดยมีวิสาหกิจชุมชนกาแฟดอยลางทำหน้าที่รวบรวมผลผลิต และแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับกาแฟดอยลาง
เริ่มแรกก็มีแต่เมี่ยงชาต่อมาก็มีต้นลิ้นจี่เนี่ยผลผลิต ปีละครั้งรายได้มันไม่พอกับการใช้จ่ายทางเราก็มีการส่งเสริมกาแฟให้ชาวบ้านปลูกกาแฟใต้ต้นลิ้นจี่ชาวบ้านก็ผลิตผลผลิตออกมาแล้วมีที่ขายพอเรารวมกลุ่มกันปุ๊บสินค้าเรามีเป็นกอบเป็นกำสามารถต่อรองราคาได้ซึ่งตอนนี้ทางกลุ่มเราก็เริ่มสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองครับทำเป็นกาแฟคั่วบดเป็นชื่อของกาแฟดอยลางครับ
ที่ดอยลางเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรครับ
ที่ดอยลางนะครับส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านจะทำคือ1นะครับปลูกลิ้นจี่
ครับ
นะครับ2นะครับส้ม3องุ่น
ครับ
นะครับ4ชาเมี่ยงนะครับ
ทราบมาว่ามีการส่งเสริมให้ปลูกกาแฟกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของดอยลางนะครับจะเป็นพื้นที่ป่าแล้วพื้นที่ที่ใช้ปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับเหมาะที่จะปลูกใต้ต้นไม้ก็เป็นการใช้พื้นที่ที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
แล้วตอนนี้กาแฟดอยลางของเรามีพื้นที่การปลูกเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างน้อยๆผมว่าน่าจะเป็นพันไร่นะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชาวบ้านที่มีสวนลิ้นจี่เนี่ยเขาก็จะปลูกกาแฟเสริมข้างล่าง
ครับ
สวนลิ้นจี่กันเกือบทุกเจ้าแหละครับ
วิสาหกิจชุมชนกาแฟดอยลางมีสมาชิกกว่า 70 คน ช่วยกันปลูก ช่วยกันคัดสรรกาแฟทุกเมล็ดอย่างพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลผลิตกาแฟคุณภาพ หอมกลุ่นของกาแฟดอยลาง กาแฟแท้จากความตั้งใจจริงของคนดอยลาง ที่ต้องการสร้างชื่อกาแฟดอยลางให้เป็นที่รู้จัก
ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ธกส.เองได้ร่วมกันนะครับเพื่อทำชุมชนต้นแบบรวมกลุ่มรวมตัวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็เลยตั้งเป็นกลุ่มอาชีพนะครับกลุ่มวิสาหกิจซึ่งตอนนี้ก็เป็นกลุ่มกาแฟมีการ ระดมทุนในส่วนของสมาชิกนะครับก็ตอนนี้ธกส.สาขาแม่อายนะครับก็ได้มาสนับสนุนนะครับโดยร่วมกับทางอบต.ดอยลางนะครับแล้วก็ทางโครงการหลวงในส่วนของธกส.เองก็ไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนเรื่องเงินทุนซึ่งหลายๆส่วนเนี่ยเข้ามาช่วยกันเนี่ยมันก็จะผลักดันให้กลุ่มเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวหน้าขึ้นไปในอนาคตข้างหน้าได้ครับ
กว่าที่เราจะได้เมล็ดกาแฟคั่วหอมกรุ่นแบบนี้เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนการผลิตที่พิถีพิถันยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องเก็บเชอรี่ที่มีผลผลิตสุกเต็มที่นะครับแล้วก็เอาไปสีแล้วถึงจะเอามาขัดเมือก
ครับ ครับ
พอขัดเมือกเสร็จเราก็เอาไปตากพอเราต้องการไปคั่วนะเราต้องไปสีกะลาเสร็จจากกระบวนการเนี้ยเราก็ต้องไปคั่วอีกทีฮะการคั่วเนี่ยมีหลายเกรด
ครับ
เราต้องดูว่าลูกค้าชอบ รสชาติแบบไหน
ลูกค้าที่ได้ดื่มกาแฟของดอยลางแล้วเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าหอมกรุ่นนะครับละมุนนะครับรสชาติดีครับ
ครับเราจะพัฒนากลุ่มให้เติบโตเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนยังไงครับ
พอกลุ่มของเราเข้มแข็งขึ้น เรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
ครับ
ผลผลิตเราจึงไม่พอขาย ปัจจุบันกลุ่มของเราก็เพิ่มการผลิตมากขึ้น
ทางอบต.ก็จะดูแลเรื่องคั่วกาแฟเพื่อที่จะให้กระบวนการในการผลิตเนี่ยครบสมบูรณ์ 100%
สุดยอดมากครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนกาแฟดอยลางครับผู้ผลิตกาแฟคุณภาพจากภูเขาสูงสู่กาแฟหอมกลุ่นรสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นนะครับจนต้องบอกว่าหอมกลุ่นลำแต่แต
หอมกุลลำแต่แต่
่
สนับสนุนโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน